สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องลุงป้าตายาย ลูกหลานเอาอาสู้ขู่ทวนครับพ้อกันมื้อนี้ในคลิป ของ อาจารย์นางนะครับ เพิ่นจะมาตัวใด นะครับ พี่น้องมาเบิงมาชมนำกัน อาจารย์นางก็โทรมานะครับ แต่ว่าแอดกะบ่ได้รับสายพี่น้องนะครับ เอา สำหรับเลข ลาวพัฒนา นะครับหมู่บ้านของเพิ่นกระเตียกที่ 3883 พี่น้องนะครับ ลงลาวพัฒนา 2-3 ครั้ง ครั้งแรกเข้าเต็มๆพี่น้อง ขอตัวตรงพร้อม ครั้งที่สองหลุด นะครับครั้งที่สามมาคือเมื่อวานนี่เข้าที่เพิ่นให้83 ออก 38ได้อพี่น้องเด้อ เอาเว้าสู่พี่น้องฟังนำกัน พร้อมกับบรรยากาศอยู่ทางอำเภอชุมแพ นะครับช่วงเวลา 13:40 น.นะครับถือโอกาสลงเลขของ อาจารย์นางนะครับต้องกทมลาวพัฒนา ในงวดวันที่ 18 กันยายนเด้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านทุกอย่างเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้น นะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เขามาติดตามรับชม และรับฟัง นะช่องทางเราเสนอเพื่อความบันเทิง เพื่อความสนุกสนานเพียงเท่านั้น นะครับ โปรดใช้ ดุลพินิจพิจารณาก่อนที่จะตัดสินใจ นะครับลาวฮานอยเราเสนอเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องเด้อ เอาขอบคุณอาจารย์นางหลาย ๆ เด้อนะครับ ส่งแนวทางมาให้แล้ว ลาวพัฒนา และเลขดับบน ดับล่างดับอยู่ด้วยนะครับ รัฐบาลไทยวันที่ 10 วันที่ 1 ตุลาคมเพิ่นกระส่งมาแล้วพร้อมกับโทรมา แอดยากช่วงนี้รับสายกับรับสายบ่ค่อยได้เพราะว่ายากพี่น้องนะครับ นะบุญข้าวสากก็ยากธรรมดาเว้าสู่กันฟัง นะครับอ่ะ นะครับ พี่น้องเขามาแล้วฝากกดติดตามไว้ นะครับฝากกดติดตาม ไว้นำเด้อพี่น้องเด้อคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแค่ นะครับสำหรับผู้เขามาใหม่ผู้เขามาเก่าก็ซอยแค่ให้นำพี่น้องนะครับ เว้านำกันจึกเล็กจึกน้อย อยู่ทางขอนแก่นชุมแพพี่น้อง นะครับตัวเลขกาอยู่ ใน คลิปนี้แหละพี่น้องนะครับ แต่กะสิเป็นว่างตรงท้ายคลิปหรือกลางคลิปกะให้พี่น้องติดตามเบิ่งให้มันจบ นะครับ อย่าฟ้าวหายฟ้าวด่ากัน นะครับเพราะว่าลงคลิปนี่แต่ละคลิปก็10 นาที นะครับ10 นาทีเราจึงสามารถลงคลิปได้ นะครับพี่น้องต้องเข้าใจนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ทำคลิป10 นาทีเดินทางไป100 กว่ากิโล200 กว่ากิโลไปทำคลิป นะครับคันหมูกน้ำมันคันพี่น้องเลี่ยนหน้าเลี่ยนหลัง พี่น้องบ่เบิ่งให้พี่น้องจม นะพี่น้องว่าเว้าโดนมันก็บ่แม่นพี่น้องพี่น้องต้องเข้าใจ นะครับถ้าพี่น้องเดินทางไปถ่ายคลิป นะครับทำให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแล้วพี่น้องเพิ่นจมพี่น้องบางพี่น้องก็สิคิดคือผมคือกัน นะครับผมก็ทำคลิปเพื่อพี่เพื่อน้องนั่นล่ะ นะครับดูแลกันเบิ่งกันแย่งกัน นะครับต่างคนต่างหักกันแพงกัน ต่างคนต่างถอยอาศัยกันพี่น้องผมก็อาศัยพี่น้อง FC ก็อาศัยผม นะครับซอยกันพี่น้องผลักดันกันคนไทยคือกันอย่าสิแรงน้ำใจอย่าสิเป็นเห็นแต่แก่ตัวแก่ได้ นะครับถ้า เป็นคนเห็นแก่ตัวเนี่ยบ่ดีดอกพี่น้อง นะครับเพิ่นมี เพิ่นได้เพิ่นโศกเพิ่นหมาน เฮาก็ยินดีนำเพิ่น นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเฮาดียินดีนำเพิ่นนี่ ทุกอย่างมันก็สิดีกลับคืนหาเฮาเอง นะครับแต่เฮาริษยาอิจฉาเพิ่น นะครับทำให้จิตใจเจ้าของหม่นหมอง ไปมาสุมอกเจ้าของซื่อๆนะครับอย่างเมื่อวานนี่แอดถือเลขเนาะพี่น้องถือว่าหลายดอก นะครับถือว่าหลายพากันดีใจ มีคนบางคนพี่น้อง นะครับเบาบ่นัวเบาม่วนนะครับก็สิเป็นอิจฉาแล้วพี่น้องนะครับสร้างเพิ่นนะครับคนผู้นั้น รู้มาแต่ใดแล้วเป็นคนแบบนั้นพี่น้องนะครับ เสียงว่อนๆอยู่นี่เสียงตัดหญ้าพี่น้องนะครับผมนั่งอยู่นี่ ตัดหญ้าไปงัวพี่น้องนะครับ คนก็ลุกหนีเบิดแล้วพี่น้องมาตัดหญ้าไล่คน เอาบัดนี้มาเบิ่งตัวเลขแนวทาง ของอาจารย์นางนำกันนะครับคลิปรุ่นคอยโทรสัมภาษณ์เสียงเพิ่น คลิปวันที่1 ตุลาคม นะครับเพิ่นปล่อยมาแล้วนะครับเดี๋ยวแอดจะโทรถามสำหรับอาจารย์นางทางกทมด้วยพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณอาจารย์นางหลายๆที่ส่งแนวทางมาให้เบิ่งตัวเลขกันครับพี่น้อง ครับ นี่คือหลักฐาน นับของวันที่16 กันยายน 2567สำหรับลาวพัฒนาของ อาจารย์นางทางกทมด้วยพี่น้องเด้อ เมื่อวานเพิ่นให้วิ่งรูด8กับ9เข้าที่8เข้า83พี่น้องเข้า38นะครับเพิ่นให้83ออก38นับนี่ของอาจารย์นาง เมื่อวานนี้นะครับลงทั้งช่อง นะครับ4สำนัก เข่าสำนักเดียว นะครับคือของ อาจารย์นางทางกทม นะครับเข่าที่3883พี่น้องตัวเพิ่นวงกลมเลยพี่น้องเด้อ นะครับเพิ่นก็ส่งมาแล้วพี่น้องแอดกะ ช่วงนี้ จะลงท่านบ่ท่านกะ ทำใจเลยพี่น้องเด้อเพราะว่ามื้อนี้มื้อบุญก็สากยากแน่ นะครับเลขลาวพัฒนาก็อาจจะลงบ่ครบ หรืออาจจะลงแค่ 2-3 สำนักเท่านั้น นะเพราะว่าเพิ่นยากเพิ่นบ่ได้ส่งตัวเลขมาให้ นะครับนี่คือของอาจารย์นางเมื่อวานนี้แตก ไปที่83พี่น้องเพิ่นให้83เลขออก38ได้พี่น้องเด้อ นะครับ เอาวันที่18 นะครับ 18 คือมื้ออื่นเลขออกพี่น้องนะครับ ของอาจารย์นางวันที่ 18 อาจารย์นางกทม หลังจากเข้าที่ 38 เต็มๆ ลาวพัฒนาของอาจารย์นางนะครับ วิ่ง 7 และ 8 สำหรับงวดวันที่ 18 เด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ 72 8 7 72 73 74 82 83 84 60 61 67 69 และ 64 เด้อพี่น้องเด้อ นี่คือวันที่ 18 กันยายน 2567 เลขของอาจารย์นางทั้งกทม สำหรับลาวพัฒนาที่พี่น้อง FC เรียกร้องและก็ติดตามนะครับ เลขเพิ่นลงลาวพัฒนาก็แตกเต็มๆ ลงรัฐบาลไทยก็แตกเต็มๆ พี่น้อง ทั้งล่างทั้งบนรัฐบาลไทย ลงงวดแรกแตกทั้งบนทั้งล่างรัฐบาลไทยของอาจารย์นางพี่น้อง สำหรับลาวพัฒนาเพิ่นลง 3 ครั้งนี้ ครั้งแรกแตก ครั้งสองหลุด ครั้งที่ 3 เข้านะครับ เมื่อวานนี้ก็เข้า สำหรับวันที่ 18 มื้ออื่นนี่ จะแตกบ่แตก สิปังบ่ปัง สำหรับลาวพัฒนาของอาจารย์นางทั้งกทม เพิ่นให้วิ่ง 8 กับ 7 7 กับ 8 72 73 74 82 83 84 60 62 60 61 67 69 64 นะครับ นี่คือแนวทางเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ทุกอย่างเราเสนอแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เราทำช่องขึ้นมา ทำคลิปขึ้นมาเพื่อความบันเทิงสำหรับลาวพัฒนาและฮานอยนะครับ ฝากพี่ฝากน้อง เบิ่งให้มันดีก่อนที่จะตัดสินใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผมทวีคนเดิมและอาจารย์นางนะครับ เฮากะนำเสนอเป็นเพียงแนวทางให้กับพี่กับน้องเพียงเท่านั้น โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นำเสนอเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ อ่ะ พี่น้องนะครับ หวังว่าคงแคปหน้าจอไว้แล้วเนาะ ครับ ตัวเลขกะของอาจารย์นางกะคือจังพี่น้องเห็นได้อพี่น้องเด้อนะครับ เพิ่นบ่ได้วงกลมดอก แต่ว่าพี่น้องมักตัวใดก็เรียกเล่นเอา สำหรับลาวพัฒนา ลงลาวพัฒนาก่อนนะพี่น้องเด้อ ก่อนจะลงรัฐบาลไทย เพราะว่ารัฐบาลไทยมันมีเวลา 15 มื้อ ลาวพัฒนามีเวลาแค่มื้อเดียวพี่น้องนะครับ ชื่นชอบก็ค่อยจัด ขัดก็ค่อยผ่านนะพี่น้อง ทุกอย่างเรานำเสนอเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสำหรับลาวพัฒนาและฮานอยนะครับ หวังว่าพี่น้องคงเข้าอกเข้าใจนำกัน สำหรับพี่น้องที่โทรมาจะเข้ากลุ่มนะครับก็เข้าได้เด้ออยู่กับความพอใจนะครับ เพราะว่าทางกลุ่มเรานะครับมีค่าบริการนะครับเนาะแจ้งให้ทราบนะครับ เราไม่ได้บังคับใครทั้งนั้นนะครับ ก่อนที่จะเข้ากลุ่มเราแจ้งให้ทราบหมดนะครับ ทุกอย่างเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ มีเข้ามีหลุดมีถูกนะครับ บอกก่อนนะครับ ก่อนจะตัดสินใจก่อนจะตัดสินใจเข้ากลุ่มนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่แกล้งนะครับ เราไม่ได้การันตีว่าเลขว่าหวยการสูตรคำนวณถูกมาทุกงวดทุกงวดบางทุกงวด เราไม่ได้การันตีนะครับ บอกทุกคนนะครับ แจ้งให้ทราบสำหรับผู้ที่เข้ากลุ่มนะครับสำหรับผู้สมัครใจกับเขาได้นะครับ ผู้พอใจเขาก็เขาบ่ไว้ว่ากันนะครับนะครับ ขอบคุณจี้นางหรือว่าอาจารย์นางหลาย ๆ ที่ส่งมอบแนวทางมาให้ในครั้งนี้สำหรับลาวพัฒนาวันที่ 18 นะครับอ่ะอย่าลืมนะครับสำหรับพี่น้องที่ติดตามนะครับอย่าลืมเลขดับบนเพิ่นมาแล้ว เลขดับล่างเพิ่นก็มาแล้ว เลขวันที่ 1 ตุลาก็มาแล้วนะครับ หลังจากวันที่ 16 กันยายนแตกถึงบนถึงล่างได้อพี่น้องเด้อเลขเพิ่นรัฐบาลไทยไม่ธรรมดานั้นก็คืออาจารย์นางทางกทมอายุดีไม่แห้งพี่น้อง อยู่แดงมีฮีสุกูคนเด้อลำลำรวยๆสำหรับลาวพัฒนาวันที่ 18 นี้ให้เฮงให้ปัง ให้เจริญเจริญ สวัสดีครับ